สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับร้านเติมใจการเกษตรนะครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะครับตัวผสมนะครับเครื่องรุ่น50โลถึง70โลนะครับตัวนี้สามารถผสมได้เลยนะครับตัวนี้เราทำการผสมเป็นตัวดินเปียกนะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับวัตถุดิบของลูกค้าเลยนะครับวันนี้เป็นดินดำนะครับ ก็คือ ดินตัวนี้ครับสามารถทำปุ๋ยได้เลยนะครับตัวนี้เอาไปใส่บรรจุภัณฑ์ได้เลยนะฮะนี่ครับการกวนของเครื่องกวนนะครับ นี่ครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการทำปุ๋ยนะครับใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ สามารถบรรจุมอเตอร์ตั้งแต่2แรงขึ้นไปนะครับ2แรงก็ได้นะครับ3แรงก็ได้นะครับใช้ไฟบ้านได้เลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่นะครับการกวนของใบนะครับก็จะกวนไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ ใช้เวลากวนประมาณ 5-10 นาทีนะครับนี่ครับหลังจากเสร็จแล้วเนาะ ตัวเครื่องนะครับจะสะอาดเลยนะครับแทบจะไม่มีก้นเลยนะฮะตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับทางเติมใจการเกษตรนะครับเดี๋ยวผมทิ้งราคาไว้ให้เนาะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ